สุนัขขี้เซาจ้ะเกิดพ.ศ. 2549 อายุ 18 ย่าง 19 และ 2489 อายุ 78 ย่าง 79 จ้ะ นะคะประตูงานปิดจ้ะทะเลาะหงุดหงิดปวดหัวจ้องจับผิดคิดมาก เป็นอย่างนั้นไหมบางทีก็เครียด เป๊ะเวอร์จริงจังทุกเรื่องก็ไม่ดีระวังเรื่องทะเลาะขัดแย้งด้วยตั้งแต่ต้นสัปดาห์ 6 7 8 ประตูเงินเปิด ทะเลาะวุ่นวายกับใครจะกลับมาดีกัน เป็นดวงกลับมาดีกันเนาะแต่ถ้าทำเรื่องไม่ดีเอาไว้ในนี้มันขึ้นมาบอกเลยนะจะมีคนพูดจะมีคนแฉจะมีคนทำให้เราอึดอัดแล้วก็มีดวงรุมตัวชุมนุมกันเรื่องญาติพี่น้องด้วย เด็กๆต้องใจเย็นๆนะ ประตูรักก็เปิด นะคะสัปดาห์นี้ครอบครัวญาติพี่น้องจะมาชุมนุมรวมตัวกันแต่เด็กๆบางคนก็จะไปไหว้พระทำบุญเดินทางไปเยี่ยมญาติ เนาะไปเจอเพื่อนฝูงคนเก่าๆหรือเป็นจังหวะที่กำลังจะศึกษาเรียนต่อเข้าหาผู้รู้พ่อแม่จะให้เรียนพิเศษหรือทำอะไรในช่วงนี้นะคะถามว่าดีไหมดีจ้ะ นะมีดวงต้องไปหาหมอนะแล้วก็มีดวงไปไหว้พระทำบุญด้วยแบบไหนดีล่ะ <laughs> นะคะกลางสัปดาห์ไปแล้วดีนะต้องใจเย็นๆเนาะ ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีนะโดยเฉพาะคนที่อายุเยอะแล้วนะจ๊ะ มาต่อ สุนัขเฝ้ายามจ้ะเกิดพ.ศ. 2537 อายุ 30 ย่าง 31จ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดน่ารักใจดี คิดชอบช่วยเหลือคนอื่นคนในที่ทำงานก็รักคุณชอบคุณด้วยเหมือนกันใครไม่ชอบก็ช่างมัน <laughs> นะคะประตูเงินเปิดแต่ว่าช่วงกลางสัปดาห์คุณอาจจะเจอคนคิดลบหรือจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องงานเข้ามาบ้างนะมันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะโดยเฉพาะช่วงวันที่90นี่แหละ ประตูรักเปิด นะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ถือว่ารวมๆดีอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจบ้างหรือว่ากังวลใจเรื่องค่าใช้จ่ายบ้างแต่ก็มีคนช่วยเหลือ นะคะงานเป็นไปได้สวยหลายๆคนก็อาจจะเปิดธุรกิจใหม่เปิดร้านใหม่มีโอกาสได้งานถ้าตกงานมีคนส่งเสริมช่วยเหลือใจเย็นๆในเรื่องของการจัดการเนาะนะคะความรักยังดีอยู่ นะคะอาจจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างอึดอัดใจบ้างหรือค่าใช้จ่ายตึงมือบ้างสำหรับหลายๆ ครอบครัวเนี่ยแต่ในนี้มันก็ขึ้นว่ามันก็ผ่านกันไปได้ มีคนที่รักคุณคอยช่วยเหลือ นะคะถ้าแฟนไม่ดีบางทีเพื่อนดี ลูกดี พ่อแม่ดีบางทีพ่อแม่ไม่ดีแฟนดีแฟนรักเราโสดมีโอกาสพบรักจ้ะ เอาไงดีล่ะนะคะ ไพ่ดี แต่คุณจะเซนซิทีฟอ่อนไหวมากเป็นพิเศษนะต้องระวัง สุนัขบ้านเกิดพ.ศ. 2525 อายุ 42 ย่าง 43 ประตูงานเปิด ประตูเงินก็เปิด ประตูรักเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งแต่ก็เปิดนะคะสัปดาห์นี้เป็น feel แบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่องานเบื่อคนเบื่อรักไม่ได้มีปัญหาอะไรมากการงานดีการเงินดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ 6 จนถึงวันที่ 10เนี่ยถือว่า work เลยพอเข้าสู่ช่วงวันที่ 11 12 จะรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งน้อยๆหน่อยแต่บางคนก็จะไปพักร่างไปพักใจไปพักรักนะคะไม่รู้จะลาไปพักร้อนที่ไหนเนาะถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักในนี้มันบอกว่าถ้าปล่อยผ่านหรือต่างคนต่างอยู่กันไปนานๆอาจจะเหมือนปล่อยเสือเข้าป่าก็ได้นะเพราะฉะนั้นดีได้ดีงอได้งอโสดๆไปก่อนในช่วงนี้แต่จริงจะมีคนเข้ามานะแต่ไม่รู้จะเอายังไงเหมือนเราอาจจะยังไม่พร้อมก็ได้เพราะฉะนั้นก็ดูไปก่อนจ้ะนะคะมาต่อนะสุขภาพรวมๆถือว่าแข็งแรงดีความโชคดีมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์เลยนะอ่ะ สุนัขพิทักษ์วัดจ้ะเกิดพ.ศ. 2513อายุ54ย่าง55ประตูงานเปิด ประตูเงินก็เปิด ประตูรักก็เปิดสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีมาก โดยเฉพาะนักพูดนักคิดนักเขียนนักขาย ต่อให้ไม่ได้เป็นนักตามที่พี่หวานบอกถ้าคุณมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามเจรจาไกล่เกลี่ย ได้ ถ้ามีปัญหาเรื่องเงิน ก็จะเคลียร์ได้จัดการได้หรือมีคนช่วย ถ้าตกงานก็มีโอกาสได้งานและอาจจะเป็นงานที่ไม่คิดว่าจะได้แต่ได้แล้วดี รักก็เหมือนกัน ถ้าโสดมีโอกาสพบรักรักที่ไม่คาดคิดคนที่ถูกใจคนที่อยากคุยอยากพัฒนาอยากสานความสัมพันธ์ ส่วนคนที่อยู่กันมานานแล้วบางทีก็จะมาพูดคุยกันว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีจะทำอะไรร่วมกันดีชีวิตเราจะเป็นไปในแนวทางไหน เนาะถ้ามีปัญหากันอยู่ก็เป็นจังหวะมาเปิดอกคุยกันและเป็นไปในทางที่ดีด้วยไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ดีจ้ะนะคะเพราะฉะนั้นดียาวไปเลยลูกเต้าก็ดีบางทีลูกเต้าก็ทำให้ชื่นใจ นะถ้าคิดจะลงทุนอะไรในช่วงนี้มันเปิดประตูเงินมาเนาะ มันก็คิดอยากจะลงทุนอยากจะหาอะไรทำเพิ่มในเนี้ยมันก็บอกเอาไว้เลยว่าศึกษาให้ดีดูให้ดี ภายใน90วันนี้นะอย่างช้าอย่างเร็วหรืออย่างช้าต้นปีนี้คุณจะเจอลู่ทางทำมาหากินอะไรใหม่ๆเข้ามาแต่ถ้าเริ่มต้นทำไปแล้วในนี้มันบอกว่าทำไปเรื่อยๆจัดการแก้ไขไปทีละสเต็ปศึกษาให้ดีทุกอย่างจะดีขึ้นหรือคุณอาจจะเจอคนเข้ามาช่วยเหลือหรือเจอลู่ทางใหม่ดีจ้ะ นะคะเพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าดีก็ดีให้สุดมีดวงไปไหว้พระทำบุญมีดวงเจอคนใจบุญ มีดวงเจอคนธรรมะธรรมโมนะคะแต่ก็ต้องดูให้ดีด้วยเนาะบรรยากาศรอบข้างก็ไม่ได้เลวร้ายแต่ใจคุณเองจะคิดถึงเรื่องเงินเรื่องทองหรือเรื่องของงานมากไปหน่อยทำให้บางทีดูเครียดนะคะอ่ะมาต่อเนาะ สุขภาพระวังจะเจ็บคอนะบางทีก็จะเจ็บขานะคะใครที่กำลังคิดจะไปอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอยากจะเป็นคนเก่งเฉพาะด้านหรืออยากจะทำอะไรให้มันแบบดูน่าภูมิใจสำหรับตัวเองก่อนเกษียณเนี่ยถือว่าจังหวะนี้จนถึงปีหน้าน่ะเป็นจังหวะที่ดีนะเพราะฉะนั้นก็แต่เพียงแต่ว่าอย่าทำอะไรที่ไม่ถูกต้องแล้วกันเนาะคุณที่เกิดพ.ศ. 2501 อายุ 66 ย่าง 67 และ 2561 อายุ 6 ขวบย่าง 7 ขวบ สุนัขขึ้นภูเขานะคะ ประตูงานเปิดอ่ะเด็กๆก็น่ารักชอบสร้างนู่นชอบเล่นนี่ไอเดียกำลังดีนะคะคุณที่อายุเยอะแล้วบางทีก็อยากซ่อมนู่นอยากทำนี่อยู่ไม่นิ่งอยู่ไม่เงียบอยู่ไม่เป็นสุขเหมือนกันชอบทำอะไรอันนี้ก็ดีเนาะยังรวมๆยังแข็งแรงดีอยู่นะแต่ต้องระวังเรื่องหัวเข่าขาและบั้นเอวนิดหนึ่งนะคะ แอบเห็นไพ่เดี๋ยวสับก่อนอุ๊บอุ๊ยอย่านะ <laughs> ประตูเงินเราเป็นยังไงนะคะประตูเงินไม่ค่อยดี นะคะในนี้มันบอกว่าบางทีจะเดือดเนื้อร้อนใจไม่สบายใจเรื่องเงินเพราะบริวารลูกน้องเพราะถูกหลอก ระวังเรื่องเงินเรื่องทองนิดนึงเนาะ นะคะให้ใครเขายืมไปแล้วหรือยังหรือใครมาชวนใครมาขอเงินบางทีลูกหลานลูกเต้าเนี่ยบางทีเราก็ต้องคิดให้ดีด้วยเนาะ นะคะเรื่องเงินเรื่องทองไม่ค่อยดีประตูรักก็เปิดนะคะช่วงที่อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้ระวังเรื่องสุขภาพระวังเรื่องคนระวังเรื่องน้อยระวังเรื่องถูกหลอกเนี่ยมันจะเป็นจังหวะช่วงวันที่9กับวันที่10นอกนั้นถือว่าโอเคมีดวงซื้อของใหม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่ นะคะเนาะบางทีถ้ามีปัญหาพูดคุยกันในครอบครัวเนี่ยจะขอให้ใครช่วยหรือจะช่วยใครก็เป็นจังหวะ ที่ดีที่จะมาพูดคุยให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันสำหรับคนในครอบครัวนะคะและคนที่เรารักอารมณ์รวมดีจ้ะเด็กๆถ้าเก่งภาษาให้ลุยทำเลยนะ ส่วนคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยบางทีเรื่องของคนอื่นนะ เรื่องลูกเต้าบางทีจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจไปกับเขาเนาะอย่าไปคิดมากนะจ๊ะ นะ มาต่อเรื่องสีนะคะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนขาวฟ้าจ้ะการทำบุญเสริมดวงสัปดาห์นี้ สวดมนต์ไหว้พระนะคะเป็นการเสริมดวงเนาะถ้าน้อยๆถ้าเครียดๆถ้าแย่ๆถ้าทุกข์ใจอะไรอยู่บางทีสวดมนต์สักหน่อยก็ได้จะบทสั้นจะบทยาวก็ได้สวดไปเรื่อยๆเนาะให้ใจอยู่กับบทสวดมนต์จะทำให้เรานิ่งขึ้นนะจ๊ะนะลองดูนะสวดมนต์ไหว้พระรับปากเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไปบนอะไรไว้ก็ต้องทำให้ได้ด้วยนะคะ4 4อุ้ยตายแล้วทำไมคนตาบอดเป็นสื่อเยอะเลย4420จ้ะ คนตาบอดเป็นสื่อนะสัปดาห์นี้